ไม่ค่อยชอบตำรวจตั้งแต่ตำรวจทำร้ายประชาชนน่ะ จริงๆทั้งที่เป็นลูกหลานตำรวจและเรียกทำ
ป้ายทะเบียนนะ
ทำไมอ่ะ
นะ
ทำไมมันเรียกทำไม
สุราษฎร์
ไปเถอะ
สุราษฎร์ครับ
ตรวจเหมือนตรวจโจรเลยไปเที่ยวค่ะไปเที่ยว
ไปเที่ยวอ่ะ
เรียกอ่ะ
เออ
อ่าดูซิว่าขับรถมาดีๆแล้วเรียกอ่ะดูซิ
เออ
เออเออ
อ่าบ่อยไหมบอกว่าไปเที่ยวเห็นไหมอ่าดูนะ
เอออ่าบอกไปเที่ยวอ่ะอ่าดูนะ
ไปเที่ยวปล่อยเขาปล่อยเขา
อ่าไปเที่ยวนะ
อ่าเรียกทำอะไรเนี่ย
เออไปเที่ยวทำไม
อ๋อมันเอาเรียกไปตรวจ
อ่าตัวอะไรอ่ะไปเที่ยวเดี๋ยวเสียเวลาแล้วนี่เดี๋ยวนี่กี่
เสียเวลาเดี๋ยวแต่
โมงแล้วเนี่ย เออไปเที่ยว
เรียกว่าตรวจอะไร
ไม่แต่เราแต่เราอยากจะรู้
เอาดูสิเอาที่ก็เราอยากรู้เราไปเฉย
เออ อยากรู้ไปเลย
เขาจะตรวจยา
บอกไปเที่ยวอ่ะ
ๆตรวจยามั้งยาคงเยอะมั้ง
ไม่รู้อ่ะ ดูแล้วกันเราไม่ลงจากรถอ่ะ
อืม ตรวจทำไมถามที่เดี๋ยวฉันฉันหาเรื่องหน่อยกับตำรวจฉันเป็นโรค
เออ
ที่เกลียดตำรวจที่สุด
อ่ะ
อ่ะถามดูสิ
อ่านดูดิ ทำไมมีอะไรนักหนา
มีอะไรล่ะคะมีอะไรอ่ะตรวจเปิดประตูซิน้อง
เปิดดูเลย
เปิดประตูให้พี่เขา
อ่ะ
มีอะไรอ่ะเรียกทำไมอ่ะเห็นเขาเรียกมา
เออ มาทำไมเขาจะทำอะไรอ่ะเนี่ย
ด่านตรวจชุมพรครับด่านตรวจยาเสพติดครับ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ตรวจในรถก่อนครับ
ตรวจเลยค่ะรีบตรวจเลย
อ่ะ
ไปไหนครับ
คุณหันป้ายพี่เขาดูดิ
ไปเที่ยวอ่ะ
อะไรนะ
หันให้เขาดูดิไปทำอะไร
ไปเที่ยว
ป้าย
อ๋อ
ไปเที่ยว
ป้ายเลยครับ
เขาอ่านไม่ออก
เออ
ตำตำตำรวจไทยอ่านไม่ออก
ตำรวจไม่รู้จักหรอก
เออ
อ่านไม่ออก
ดูตำรวจจะตรวจค้นยาเสพติดค่ะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องลงได้ไหมนั่งตรงเนี้ยได้ไหม
ไม่ต้องลงจะลงทำไมพี่คะ
เออไม่ต้องลงอ่ะ
ขอขอความร่วมมือหน่อยครับวันนี้ก็ได้รับแต่เราการทางเราเจ้าหน้าที่ได้รับความสะดวกครับ
เออ
ไม่เราเนี่ยเราอย่างเงี้ย
เราก็เป็นนักข่าวเหมือนกันเราก็อยากทราบเหมือนกัน
ข่าวก็เข้าใจครับผมก็รู้กันนะครับครับก็
เราเราเรา
เนี่ยคนนี้บอกว่า
เอาสิครับ
เราจะนั่งในรถเราไม่ลงไปอ่ะ
เป็นนักข่าว
โอ้ต้องให้ความร่วมมือหน่อยสิครับผมทำงานทำงานครับพี่
นะ ไม่เป็นไรนี่คุณขึ้นมาดิ
พี่บริสุทธิ์ผมก็บริสุทธิ์อยู่แล้วพี่
เราก็นั่งตรงเนี้ย คุณต้องขึ้นมา
พี่ก็ให้เปิดท้าย
ครับ
ไว้เจอระเบิดอ่ะ เอาขึ้นหน่อยลูก
ขออนุญาตนะครับ
คนสุราษฎร์นี่แหละ
สิบสามสยามไทย
อยากดูเฉยๆเรามันชอบโรคจิตตำรวจ
เออ
ตำรวจทำชั่วมาก
เป็นบ้าเลยก็ไม่รู้อ่ะ
ตำรวจทำชั่วไว้มากเกินไงเราก็เลยอยากรู้อยากเห็น
โอ้ แล้วรู้สึกว่าเราถูกคุกคามนะเนี่ย
เรารู้สึกว่าเราถูกคุกคามใช่
เสียเวลาด้วยอ่ะ
ไม่ไอ้จริงๆเมื่อกี้ถ้าจะบอกทางตรงนู้นเลยก็ได้แต่เราอยากรู้ไง
อยากไปดู เออ เสียเวลาแล้วเนี่ย
ไม่ คนยังไงมันก็ปกติการปฏิบัติหน้าที่
เสียเวลามากเลย เพราะถ้าไม่เจอนี่แล้วเราทำอะไรได้บ้างมั้ยเนี่ย
คนต่างทำหน้าที่ ต้องเข้าใจ ไม่พูดกันเป็นใครหรอก เอ้วันหยุดด้วยตำรวจมัน ใครก็อยากทำแบบนี้ ทำหน้าที่ต้องเข้าใจ
เราก็เป็นนักข่าวเราก็อยากรู้เนี่ยตอนนี้เพิ่งบอก
ไม่เป็นไรครับผมทำหน้าที่ที่จะทำที่ต่อไปของเราที่ผมครับ
อืม
ปฏิบัติหน้าที่ เนี่ยคนเรามันต้องเข้าใจกันชีวิต
พี่ก็ไม่ได้ดูทีวีก็ไม่รู้จักน้ำก้านต่อ
ผมศึกษานะครับ
อ๋อถ่ายหมดเลยนะ ดูดิไปดูดิ
เอาไปถ่ายหน่อยไป เดินไปถ่ายเออถ่ายอยู่แล้ว
เนี่ยหาย
อ่ะเชิญเชิญน้องเชิญเชิญ
ตรงนี้กับฟ้านะ
พี่พ้นไม่ตายยี่สิบห้าพี่ก็ไม่เจอหรอกยาเสพติดรถคันนี้นี่มันรถนักข่าวอยากรู้เฉยๆ
เสียเวลานะเนี่ย
ให้เข้ามาน่ะ พี่ค้นได้ยี่สิบชาติอ่ะ นอกจากพี่จะเอามายัดแต่จะเจอ ตามหน้าที่ก็รู้เขาบอกว่านักข่าวจะไปทำข่าวแค่นั้นแหละจบแค่อยากรู้เฉยๆเลยไม่บอก
เสียเวลาเออ ครับ ครับ เอาเราก่อนนะดูแต่จริงๆไงที่เขาส่งอ่ะ
เจอกัน
บอกแล้วว่าถ้าหากว่ามึงจะเอามายัดแต่เจอรถคันนี้แต่ถ้าหากว่าจะค้นยี่สิบ
ไปเจอครับไปเจอครับ
อืม
ชาติก็ไม่เจอแต่เมื่อกี้ไม่บอกไง
อืม
ก็ถึงบอกว่าไม่ไม่บอกตั้งแต่ทีแรกว่าเป็นนักข่าวอยากรู้ไงว่า
เออ
พี่นั่งนี่จะนั่งนี่ใช่ปะ
ตำรวจ ตำรวจของประชาชนหรือว่าตำรวจห่วยแตกที่หากินกับประชาชน
เห็นไหม มันบอกว่ามัน
เห็นไหม
มันบอกมันทำหน้าที่ทุกการแต่ตรงนู้นปล่อยแล้วบอกว่าเที่ยวปุ๊บเรียกเข้า
เออ เออ
อืม
คือเราไม่บอกไงเมื่อกี้แม่บอกไงว่าเป็นนักรบนักนักข่าว
อืม เราจะดูซิว่าจะทำไงกับเรา
เออ
เออ
นั่นถ้าบอกตั้งแต่ทีแรกที่มันเรียกอ่ะมันก็ไม่กล้าเรียก
มันก็ไม่กล้าเรียกละ
ใช่ใช่ใช่
เออ ขนาดให้ให้ดูป้ายมันยังโง่เลยตำรวจโง่งี้นี่เองโจรมันถึงได้เต็มบ้านเต็มเมือง
มันมันอ่านไม่ออกนะว่าเพจเพจนี่คือนักข่าวมันอ่านไม่ออกนะ
เออเออ
มันถึงได้โง่ขนาดนี้ถึงได้ไอไปคุ้มกันพวกเสื้อแดงอ่ะแต่เวลา ผู้ชุมนุมของผู้รักชาติแม่งให้อดข้าวอดน้ำ
อืม
แล้วแถมยังทุบยังตีตำรวจห่วยแตกเนี่ย
ทำไมคนเราบอกไปเที่ยวแล้วมันมันต้อง
ของมันต้อง
เออ
ขึ้นมัน
แค่นี้
ทำไมมันมัน
เอายังถ่ายอยู่โอเคพอ พอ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 
ตอนแรกเวลาเรา